น้องเรน คุณแม่ มานั่งทำอะไรในนี้ล่ะคะ อุตส่าห์ใส่ชุดแพงๆทั้งที น่าจะอยู่ให้นักข่าวเขาถ่ายรูปหน่อยนะ
ไม่มีใครเขาถ่ายแล้วไงคะเลยต้องมานั่งแอบกันอยู่ในนี้
อ๋อ
ทำไมฉันกับเรนต้องแอบ
ก็หน้าแหกไงคะ อุตส่าห์ใส่ชุดสะแพงแรงเต็มที่ขนาดเนี้ยแต่นักข่าวกลับบอกว่าถอยถอยถอยหน่อยครับอุ้ยตายแล้ว เอากาวหน่อยไหมคะจะได้ต่อหน้าที่มันแหกแหกแตกๆอะค่ะ
อย่าค่ะคุณแม่ มุกเข้าใจนะคะว่าคุณแม่กำลังโมโห แต่ว่าอย่าพูดจาต่ำๆเลยค่ะ คีปลุกแม่นางเอกไว้นะคะ อย่างที่บอกให้น้องเลนคีปลุกนางเอก ทีนี้เข้าใจหรือยัง ว่าต่อให้เธอจะแย่งช่างแต่งหน้าฉัน ช่างทำผมฉัน หรือว่าจะสั่งตัดชุดเลียนแบบฉัน มันก็ไม่ทำให้เธอเด่นไปกว่าฉันได้ เพราะว่าเธอ ไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์ อย่างฉัน
ตอนนี้อาจจะไม่ใช่ แต่ต่อไปเนี่ยก็ไม่แน่นะคะ พี่อย่าลืมสิคะ ว่าพี่ดังนำหนูมาตั้ง8 ปีแล้วนะ และถ้าเทียบกับสิ่งของ มันก็คือของที่ใช้มันแล้ว8 ปี มันทั้งเก่า แก่ เสื่อม แล้วก็โทรมโทรม ถ้าจะบอกว่ายิ่งเก่ายิ่งมีฝีมือ แต่พี่อย่าลืมนะคะ ระหว่างของเก่า กับของใหม่ พี่คิดว่าต่อไปคนดูจะเลือกอะไร อีกไม่นานพี่ก็คงตายไปกับระบบอนาล็อก ระบบที่พี่เกิดอะค่ะ <laughs> อุ๊ยแต่ลืมไปว่าพี่เป็นลูกรักของพี่แอลนี่คะพี่แอลเขาคงไม่ปล่อยให้พี่เป็นคนไร้งาน อย่างมากเขาก็คงหาบท ตัวประกอบ หรือไม่ก็บทแม่ให้ได้นะคะเนาะว่าไหม
ก็ขอให้ชื่อเสียงฉันมันจางลงอย่างที่เธอบอกสักทีเถอะนะ เผื่อว่าบางทีนักข่าวเขาจะได้ขอถ่ายรูปเดี่ยวเธอก่อนจะมาถ่ายรูปฉันบ้างไง บอกตรงนะ ฉันสงสารเธอ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง เพราะตั้งแต่ฉันเข้าวงการมา นักข่าวไม่เคยขอให้ฉันรอเลย มีแต่นักข่าว ที่ต้องรอฉัน ทำตัวให้ชินเข้าไว้นะจ๊ะ เพราะฉันเคยบอกเธอแล้วใช่ไหม ว่าของปลอม ต่อให้พยายามจะเหมือนของจริงแค่ไหน มันก็ยังเป็นของ ปลอม
ขอบคุณสำหรับคำนะคะพี่มุก เรนจะเอาไปปรับปรุง แต่อีกไม่นาน เรนจะเปลี่ยนจากของปลอมเป็นของจริง
เอาเถอะเอาเถอะ นี่เอาเถอะลูก แม่ว่าเราไปรองานเริ่มกันดีกว่าเพราะแม่ชักจะตื่นเต้นแล้วล่ะที่ลูกแม่เพิ่งเล่นหนังเรื่องแรกแท้ๆแต่มีชื่อเข้าชิงคู่กับนางเอกรุ่นพี่แล้ว แต่มันเริ่มเก่าแล้วก็แก่ เราไปรอลุ้นรางวัลของเรากันเถอะลูกไปเร็ว
แล้วเจอกันนะคะพี่มุก
ไวไวไวไต่แล้ว รางวัลของเรา ฝันไปปะจ๊ะ คิดไปเอง มันไม่ง่ายงั้นหรอกเนาะ
อีเผือก ไปลูก